อย่าเฝ้าเนี่ย โอ้พ่อแม่พี่น้องจ๋า แม่พี่น้องจ๋า ออกแค่ออกว่า แต่ต้าระวังเหยียบเด้อออกแค่ออกว่า ตายตายตาย โอ้ มีแต่ดอกเห็ดบาดนี้เฮ็ดจังไหน เฮ้ ตายตายเฮา ข้ามไปขนาดนู้สิพาข้ามไปพุ่นโอ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดแท้เฮ็ดว่าเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด เฮ็ด เฮ็ด เฮ้ยเห็นแบบว่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮ็ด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  ทายเอาทายเอาเฮ็ด มันดึงบ่ได้มัน จุ่มเจ้าจังไหนจุ่มหนูกับพ่อป่านนั่นจากหนูสิไปทายใส่มันหลายอุบาท คุณน่ะเจ้าว่าแม่นหยังนี่นะ ว้าย ตาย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 เจ้าว่าแม่นหยังนี่
ไปหัวตะเกียบพ่อพี่น้องเลย
สิให้ตัดขาไปน้ำมันบ่มีเวลาวางกล้อง
งามเดินดึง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 
เก็บแล้วว่าอย่าพึ่งเด้อสันทายจากบาทเนี่ย
โอ้ยสิไปน้ำกล้องดอกนึง
เห็นสองกลุ่มหนึ่ง
ฮะ
เห็นสองกลุ่มหนึ่งนี่
เออสองกลุ่ม เห็นอีกบ่ป้าป้า
เห็นเห็นไปเรื่อยๆโลดมันเห็น หลาย
มัวบ่ทันเห็นงู
อย่าสู้เหยียบมันเท่านั้นล่ะเบิ่งดีๆมีหลายหม่องอยู่ มีหลายอันที่ที่ที่ย่างไปอยู่ ปาด น้องเอ้ย เห็ดจ้าเห็ดเห็ด
เฮ็ดเฮ็ด
เห็ดเห็ดเห็ด
เฮ็ด
บอกแล้ว
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
หน้ามัน
พ่อก็เห็น
หน้ามันเนาะตาตาเนาะ หน้ามัน
ดอกมันนี่
เป็นจังไดเป็นจังได ว่าสิเอาถุงใหญ่มาอยู่กับย่าน
บ่อื้อถุงในรถนี่นะ
แม่นบ่
อื้อ
ว่าแต่มันมีเห็ด
อื้อ เอาไปโลดเท่าไรก็นี่ โอ้ยเสียดายค่ะ
แต่ว่าส่วนมากอันมันจากหัวหลุดนะเนาะ
อื้อ
ดึงยากหัวอยากหลุด ปาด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  เป็นจังไดเจ้า พามาเอาเห็ดคักแน่บ่ต้องไปหมุนหนาม
แม่นโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ดีใจแล้วแม่นบ่
เออดีใจแล้ว
แต่ต้ามองอันอีกจุ่มหนึ่งทางนั่นน่ะทางสิหลายกว่านี่คันเฮาไป
เอาไปได้กิน
ว่าแต่ได้แกงเราดีใจแล้วเด้อตรงๆเราบ่ได้ยากนำเด้
โอ้ยเสียงอยู่ว่าเท่าใดดอก เบิ่งมันมันเบิ่งปีกเบิ่ง
ป๊าด ดอกกำลังงามอีกเนาะ สุดเขาได้สุดแรกเลยนะหนูว่านะ
อื้อมันหัวจะออก
แมน น้ำเฮายางไก่มากับมี มี มันต้องหาเบิ่งดีๆ ปาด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  เห็ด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 อีหลีเห็ดอีหลอเห็ดเห็ดพูน่ะพูน่ะพูน่ะเห็ด เห็ด แม่พี่น้องจ๋าจักสิว่าจังได เห็ด เห็ดจ้ะ เห็ดเห็ดเห็ด เห็ด ปาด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 เห็ดเห็ด เห็ดเห็ด แม่พี่ เห็ด ตายตายตาย เห็ดคักเห็ดเนี่ย ว่าแต่ใบไม้ดูนแม่นเห็ดโลด ตายตายตาย คุณน่ะ ว่าแต่ใบไม้ดูนสาวไปละแม่นโลดนะ โอ้ย <laughs> เบิ้งดีๆ
น้องเอาบ่เดือหาบ่อนเป็นแปลนนั่นน่ะ
หาเบิ้งแปลนแปลนหาเบิ้งแปลนแปลนออกอยู่แปลนแปลน
หาเอาน้ำไปปีกอีดอกมัว
เออ
มัวบ่ฮู้มอง
น้ำเดินนี่ล่ะแม่นเบิดล่ะหนูก็ย่างมั่วไปสิ มีอีกว่า นี่ เออคอยคอยวนหา นี่ นี่ เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวพอเห็นตั้งหัวดำกูรูอยู่
เออเฮ็ดดำหัวดำเนาะบัดนี้
เออ
เป็นน้ำ
เห็นตั้งตูดตูดอยู่
เออ
เปิดวิดีโอบ่ได้เปิดซ้ำ มันเป็นอัน กดเปิดซื่อๆบ่ได้กดสตาร์ทนะ โอ้ย แม่พี่น้องเลย ปาด อืม เนาะ ยังวะ คือยางไปแล้วคือบ่เห็นวะ โอ้ยเบิ่งดีๆเด้อตาตาใบไม้บัง มันบ่เห็นน่ะ โอ้ยหนูย่างกายไปแล้วหนูบ่เห็น ตั้งกี่แท้เซฟ เห็นเทื่อละดอก มันต้องเป็นกลุ่ม งามค่ะ เพิ่งแม่มดน่ะ โอ้มีเซฟให้เบาะอยู่ไหนนี่ นี่ สองดอกน้อย นี่จ้ะ ขอสองดอกน้อย อันนี้ ยามใดยามนั้นตัดขาแล้วเราปรากฏวิดีโอ จนเบิดละ เห็ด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  เห็ดยักษ์เห็ดใหญ่ บ่เท่าเด้อจ้าเห็ดคักเห็ดแหน่มีแต่เห็ดพูน่ะ สะอ่อนดอกเห็ดจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าขอบคุณทุกผู้ทุกคนขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ที่มาเข้าป่านำฝรั่งฝั่งโขงทุกมือทุกมือเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณทุกเม้นขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกยอดวิวเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า ที่มอบให้ฝรั่งฝั่งโขงมาตลอดคอยเบิงคอยแง้งคอยเชียร์คอยเป็นกำลังแรงใจเด้อจ้าเด้อวันนี้พาเข้าป่าอีกแล้วจ้า ขอบคุณทุกผู้ทุกคนขอบคุณทุกกำลังแรงใจจ้าไปละจ้าบ๊ายบาย